ซึ่งพระพุทธศาสนานะคะขับเคลื่อนได้ก็ด้วยพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ที่รักษาไว้ซึ่งหลักธรรมของพระพุทธองค์ ย่อมได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่ต่ออายุพระพุทธศาสนา และการที่พวกเราค่ะได้มาร่วมพิธีมุทิตาสักการะ พระภิกษุสามเณรผู้สอบได้เปรียญธรรม 9 ประโยค 6 ประโยค และ 3 ประโยค ประจำปีพุทธศักราช 2563 ถึง 2565 ของวัดพระธรรมกาย และของศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมทั่วโลก ก็เพื่อสนับสนุนการศึกษาพระบาลี นับเป็นการตอกย้ำความมั่นคงในพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริง เราไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้ได้จากรายงานค่ะ
หลวงพี่ยังไม่เคยเห็นอาชีพใดเลย ที่จะรักษาจิตใจ หรือเยียวยาจิตใจให้ผู้คนนั้นพ้นจากความทุกข์ได้ หลวงพี่ลองมาศึกษาและลองมาคิดดู จึงได้รู้ว่านักบวชสามารถทำให้ผู้คนพ้นจากความทุกข์ในวัฏสงสารได้
พระภิกษุสามเณรนี่ก็คือจะต้องเรียน แล้วก็มีความ สำคัญกับพระพุทธศาสนาอย่างมาก ซึ่งก็ยิ่งศึกษายิ่งรู้ พอยิ่งรู้ก็ยิ่งมีความสุขที่ได้รู้ครับ แล้วก็ว่าเราเรียนความรู้ใหม่ๆ แล้วเราก็มีความรู้สึกเข้าใจขึ้นมาว่าอ๋อสิ่งนี้มันเป็นอย่างนี้ พอเราเข้าใจแล้วก็เกิดความสุขที่จะเรียนต่อไปเรื่อยๆ
พอสามเณรได้เห็นพี่ๆที่จบการศึกษาในชั้นสูงๆ ก็ทำให้สามเณรรู้สึกว่าเราต้องเข้มแข็งต้องสู้เหมือนกับพี่ๆที่สำเร็จการศึกษาในชั้นประโยคสูงๆ ทำให้เรานั้นมีกำลังใจมากขึ้น
ใดครองใจมนุษย์เทวา ผู้ศึกษาอยู่ในสายตาสวรรค์ ภาษาใดรักษาถ้อยอัศจรรย์ ภาษานั้นเป็นมณีแห่งจักรวาล
เพชรคือสุดยอดอัญมณี บาลีคือสุดยอดภาษา ผู้เพียรศึกษาคือสุดยอดเพชรน้ำเอกแห่งวงการสงฆ์ เนื่องด้วยภาษาบาลีเป็นภาษาที่จารึกไว้ซึ่งคำสอนของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า นับเป็นสิ่งแทนตัวพระพุทธองค์ ผู้ที่ได้ศึกษาภาษาบาลีจึงได้ชื่อว่าเป็นผู้มีบุญมาก เพราะพระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ที่อยู่ในภูมิรู้ของพระภิกษุสามเณรนั้น เปรียบประดุจลมหายใจของพระพุทธศาสนา ยิ่งมีผู้เพียรศึกษามากเท่าไหร่ พระพุทธศาสนาก็จะยืนยาวมากขึ้นเท่านั้น การชื่นชมยินดีในความวิริยะอุตสาหะของพระภิกษุสามเณรกับพิธีมุทิตาสักการะพระภิกษุสามเณรผู้สอบได้เปรียญธรรมที่วัดพระธรรมกายจัดขึ้นทุกปีนั้น ถือเป็นการยกย่องเชิดชูเกียรติมหาปริญญาผู้ภาคเพียร ทั้งยังเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ที่กำลังศึกษาอยู่ ได้มีความเพียรยิ่งยิ่งขึ้นไป เพื่อธำรงรักษาไว้ซึ่งพระธรรมคำสอนของพระบรมศาสดา
รวมถ้อยคำพระพิชิตมา
พอได้ทราบข่าวว่าได้มีการจัดมุทิตาประเรียนธรรมประโยค 3 ประโยค 6 และประโยคปท 9 นั้น ซึ่งก็ทำให้พระภิกษุสงฆ์สามเณรทุกรูป มีกำลังใจในการศึกษาเล่าเรียนคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และจะเป็นอายุพระพุทธศาสนา ซึ่งสามเณรก็ได้เข้ารับมุทิตาเป็นปีแรกในงานนี้ ก็ทำให้สามเณรนั้นมีความตื่นเต้น มีความรู้สึกดี จนภาพเก่าๆของวันที่เราได้ร่ำเรียนศึกษาพระบาลีนั้น ได้กลับมาปรากฏในใจให้เป็นภาพแห่งความปลื้มของชีวิตตลอดไปครับ ซึ่งญาติโยมก็ไม่ทิ้งเรา ญาติโยมคอยสนับสนุน คอยเป็นกำลังใจให้กับพระภิกษุสามเณร ผู้ศึกษาเล่าเรียนพระบาลี ให้มีกำลังใจในการที่จะศึกษาต่อในประโยคชั้นปทสูงๆขึ้นไปอีก ทำให้เรานั้นมีกำลังใจที่เข้มแข็งในการที่เราจะดูแลพระพุทธศาสนา ศึกษาเล่าเรียนและนำไปสอนต่อแก่ผู้มาศึกษาในภายหลัง
ผมมีความตั้งใจเรียนพระบาลีก็เพราะว่าอย่างแรกเลยเป็นสิ่งที่พระภิกษุสามเณรจะต้องเรียนครับเพราะว่าจะต้องเทศสอนญาติโยม ไม่ว่าจะเป็นหลักธรรมการดำเนินชีวิตความรู้ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงถ่ายทอด หรือวิธีการแสดงก็ถูกเก็บบันทึกไว้ในภาษาบาลี ก็การที่ภิกษุสามเณรจะเทศสอนญาติโยมได้ก็จะต้องศึกษาพระบาลีเพราะว่าจะได้เข้าใจถึง ตัวแก่นแท้ของพระพุทธศาสนาพระไตรปิฎกนั้นแบ่งเป็น3ส่วน ก็คือพระวินัยปิฎกพระสุตตันตปิฎกและพระอภิธรรมปิฎก ซึ่งส่วนของประโยคต้นก็จะเรียนเกี่ยวกับเรื่องธรรมบทก็คือพระสูตร ส่วนประโยคกลางๆก็จะได้เริ่มเรียนเกี่ยวกับเรื่องของพระวินัยปิฎกก็คือศีลของพระ แล้วก็ระดับสูงประโยคสูงประโยค8ประโยค9ก็จะเรียนพระอภิธรรมปิฎกก็คือสภาวธรรมภายในความเป็นจริงของโลก กว่าพระภิกษุสามเณรจะสอบผ่านได้สักประโยคนี่ก็ต้องใช้ความพยายามมากเพราะว่าหนังสือมีความหนามากหนังสือทั้งหมดมี 400-500 หน้าเขาจะออกข้อสอบมาอยู่หนึ่งหน้าเราต้องใช้ความเข้าใจทั้งหมดที่เรามี ในการทำข้อสอบแล้วก็พอเมื่อเราสอบได้แล้วก็ได้เรียนประโยคต่อๆไปก็จะต้องใช้ความพยายามมากขึ้นไปอีกเพราะว่าแต่ละประโยคที่ผ่านไปนั้นมีความละเอียดลึกซึ้งมากขึ้นกว่าเดิมพอได้ทราบว่าจะมีพิธีมุทิตาสักการะก็จะยิ่งมีกำลังใจในการศึกษาพระบาลียิ่งยิ่งขึ้นไปเพราะว่า การมุทิตานั้นไม่ใช่ทำได้ง่ายๆ เพราะจะมีกำลังทรัพย์ เพราะต้องมีกำลังใจ และเพราะเห็นความสำคัญ อานิสงส์จากการมุทิตานั้นก็ยังมีมากมายเช่นเดียวกัน เพราะมุทิตาในสิ่งที่ควรมุทิตา การศึกษาพระบาลีนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญ ถ้าคุณโยมมามุทิตาสิ่งที่สำคัญ ก็ย่อมได้ผลบุญมากมายมหาศาลจากการมุทิตานี้เช่นเดียวกัน
ตลอดระยะเวลาที่หลวงพี่ได้ศึกษาคำสอนของพระพุทธเจ้ามา หลวงพี่มีความรู้สึกว่า คำสอนของพระพุทธองค์เป็นของจริงแท้ เป็นดูยิ่งใหญ่ แล้วก็ได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวันของตัวหลวงพี่เองด้วย แล้วก็อยากจะถ่ายทอดคำสอนนี้ ให้กับ ญาติโยมผู้มีบุญทุกท่านที่ ยังไม่รู้ก็อยากจะให้รู้ เพราะว่าคำสอนของพระพุทธองค์นั้น สามารถทำให้คนพ้นทุกข์ได้จริงหลวงพี่ขอยกตัวอย่างที่หลวงพี่ปลาบปลื้มและนำมาใช้ในชีวิตประจำวันตลอด คือคำว่าอนิจจังทุกขังอนัตตา ตอนที่หลวงพี่เรียนบาลีเนี่ย หลวงพี่สอบไม่ผ่าน หลวงพี่เกิดความเศร้าโศกมาก เสียใจมาก แต่หลวงพี่ได้ใช้ธรรมะ3ข้อนี้ ที่หลวงพี่ได้ศึกษามา หลวงพี่ก็คิดว่าเราศึกษามาเนี่ย มันเกิดความเศร้า เพราะว่าเราเอาใจไปยึดติด เราหวัง แต่ไม่เป็นตามที่หวัง พอไม่เป็นตามที่หวัง เราก็เกิดความเสียใจมาก เชื่อไหมว่าการ ผูกมัดเนี่ยเป็นทุกข์มากนะ เพราะฉะนั้นแล้วอนิจจาเป็นของไม่เที่ยงทุกขังเป็นทุกข์อนัตตาความเป็นของไม่ใช่ตัวตน ถ้าหากคุณโยมได้ศึกษาแล้ว หลวงพี่จะสรุปเป็นภาษาไทยคือ อย่าเอาใจไปผูกมัด กับสิ่งที่เราพบเห็นบนโลกใบนี้ เพราะแล้วที่สุดแล้วเราก็อนัตตาเป็นของไม่ใช่ตัวตน ทุกคนต้องล้วนแล้วต้องตายจากโลกนี้ไป ความสำเร็จที่หลวงพี่ได้จบปริญญาธรรม9ประโยคได้ ส่วนหนึ่งก็มาจากญาติโยมที่ได้มาร่วมแสดงมุทิตาจิต ตั้งแต่หลวงพี่ยังเรียนชั้นประโยคต้นๆ ให้หลวงพี่มีขวัญและกำลังใจที่อยากเรียนในชั้นสูงๆต่อไป เพราะฉะนั้นในวันที่ 18 หลวงพี่จึงอยากให้คุณโยมได้มาร่วมแสดงมุทิตาจิตให้กับพระภิกษุสามเณรที่ ศึกษาจบปริญญาธรรม 3 6 9 หรือมาเป็นแรงบันดาลใจให้กับ บุคคลผู้กำลังศึกษาอยู่ เพราะการมาแสดงมุทิตาจิตหรือร่วมให้กำลังใจ จะทำให้คุณโยม เป็นผู้มีจิตใจอาถรรพ์ในธรรม ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค และมีกำลังใจที่สูงส่ง และนี่แหละ ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นการสนับสนุนพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริง
เมื่อผู้ใดได้ศึกษาภาษาบาลี สุดยอดเมธีผู้มีบุญญ
พิธีมุทิตาสักการะพระภิกษุสามเณรผู้สอบได้เปรียญธรรมประโยค 9 ประโยค 6 และประโยค 3 ประจำปีพุทธศักราช 2563 ถึงพุทธศักราช 2565 ของวัดพระธรรมกาย และศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมทั่วโลก รวมทั้งสิ้น 257 รูปนั้น จะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 18 กันยายนที่จะถึงนี้ จึงขอเรียนเชิญสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านได้ร่วมพิธีมุทิตาสักการะโดยพร้อมเพรียงกัน เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความยินดีปรีดาในความสำเร็จจากใจของพุทธศาสนิกชน แด่พุทธบุตรมหาปรริญญาผู้ดำรงไว้ซึ่งพระพุทธศาสนาอย่างยั่งยืน